สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับวันนี้หลังจากชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณครูได้สอนเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ก็คือวิธีการนะครับทางประวัติศาสตร์ นะครับจำได้ไหมเอ่ยนะครับครั้งที่แล้วนะครับก็คือการหาหลักฐาน ค้นคว้านะครับเกี่ยวกับหลักฐานต่างๆในประวัติศาสตร์เพื่อให้เราทราบว่านะครับเป็นที่มาอย่างไรนะครับวันนี้นะครับคุณครูก็ จะนำนักเรียนเรามา เรียนนะครับเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมแล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับเดี๋ยวครูจะได้เช็คดูนะครับว่านักเรียนทำมาหรือเปล่านะครับในกิจกรรมที่ 1ตามคุณครูมาเลยครับ นักเรียนครับเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 บทที่ 1นะครับบทที่ 1 ซึ่งแยกออกนะครับคุณครูได้แยกออกเป็น2เรื่องใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเข้าสู่หลัก ฐานทางประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึง อะไรครับ ทราบไหมเอ่ย หมายถึงร่องรอยนะครับหมายถึงร่องรอยการกระทำนะครับของคนในอดีตนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นี้นะครับ แบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทครับ2ประเภทนะครับอ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างครับ นักเรียนครับการแบ่งนะครับแบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์นี้นะครับ ก็มีการแบ่งได้2ประเภทนะครับนักเรียน อย่างเช่นประเภทที่1นะครับแบ่งตาม ลายลักษณ์อักษร ลายลักษณ์อักษรนี้ก็ยังแยกออกเป็น2อย่างนะครับก็คือ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็คือหลักฐานที่เขียนบันทึกไว้นะครับนักเรียนเห็นนะครับ อย่างเช่นเขียนไว้นะตามแท่นหินนะครับ หรือตามใบลาน หรือศิลาจารึกพวกนี้นะครับพงศาวดาร นี่ครับเขาเรียกว่า หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ 1.2 นะครับหลักฐานที่ ไม่มีลายลักษณ์อักษรขึ้นนะครับไม่มีการเขียนไว้เลยนะครับ แต่ก็ยังมี เห็นเด่นชัด เช่นพวกโบราณสถาน ก็คืออย่างเช่นพวกเจดีย์อย่างนี้ รูปปั้นอย่างนี้ โบราณวัตถุ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ โครงกระดูกมนุษย์อย่างนี้ครับ อันนี้ ก็เป็นหลักฐานที่ ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเรียนคงเข้าใจนะครับ มาดูครับนักเรียน เมื่อกี้นี้ที่ครูพูดไปนะครับก็คือ แบ่งเป็นข้อที่1ใช่ไหมข้อที่1ก็แบ่งออกเป็น 1.1 1.2 มาดูครับข้อที่2นักเรียนครับ ข้อที่2แบ่งตามช่วงเวลานะครับมีอยู่2ประเภท แบ่งตามช่วงเวลานะครับได้แก่ 2.1 หลักฐานชั้นต้นนะครับ หลักฐานชั้นต้นนี้หมายถึง หลักฐานที่เป็นเหตุการณ์ ภาพถ่าย สิ่งของเครื่องใช้ สิ่งก่อสร้าง หรือข้อมูลนะครับที่เขียนขึ้น โดยผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง โอ้โหอันนี้ นะครับ 2.1 นี้หลักฐานโดยที่ผู้ที่เขียนไว้เนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ ได้พบประสบกับ เหตุการณ์นะครับโดยตรงเลย ส่วน 2.1 นั่นเองครับ หลักฐานชั้นรอง หมายถึง หลักฐานที่เขียนขึ้น ตอนไหนครับเขียนขึ้นในภายหลัง โดยอาศัยบอก เล่า ข้อมูลนะครับ สรุปแล้วก็คือนักเรียนครับข้อ 2 นี้แบ่งตาม ช่วงเวลามี2ประเภท 2.1 ก็คือเขียนขึ้นโดยที่คนที่เขียนนี่ก็คือเป็นคนที่ประสบการณ์ตรงนะครับโดยได้เห็นในเหตุการณ์ตรงเลย ส่วน 2.1 ก็คือหลักฐานที่ ได้เขียนโดยการคนเล่าหรือได้ฟังคนเล่ามานะครับ นักเรียนครับ หลังจากที่ พวกเราได้เรียนมาแล้วนะครับก็จะสรุปนะครับสรุปเป็นแผนผังได้ตามนี้นะครับนักเรียนนะครับ การแบ่งตามลายลักษณ์อักษรนะครับจะแบ่งออกเป็น2อย่างใช่ไหมครับนักเรียนก็คือแบ่งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ทางซ้ายมือนักเรียนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนักเรียนเห็นหรือยังครับ อย่างเช่นพวกจารึก พงศาวดารพวกตำนานก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรส่วนที่โบราณสถานโบราณวัตถุนี้ก็คือพวกที่นะครับไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรนะครับ มาดูอีกอย่างก็คือนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แบ่งออกเป็นช่วงเวลานะครับหลักฐานทางซ้ายมือเนี่ยครับคือหลักฐานชั้นต้นใช่ไหมครับ ส่วนอีกทางขวามือนักเรียนก็คือหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นนี่คุณครูเคยพูดแล้วใช่ไหมครับว่า แบ่งโดยที่คนที่พบโดย ด้วยตัวเขาเองนะครับ ประสบการณ์เหตุการณ์โดยตรงเลยนะครับส่วนหลักฐานชั้นรองนี่ก็คือนะครับ ได้รับนะครับได้ยินได้ฟังนะครับมาเขียนขึ้นนะครับได้ยินได้ฟังนะครับแล้วก็มาเขียนขึ้น นักเรียนจะเห็นหรือเปล่าครับที่ครูพูดมาตอนแรกๆเลยนะครับนะส่วนประสบการณ์โดยตรงนี่เรียกว่าหลักฐานชั้นต้นนะครับส่วนประสบการณ์ที่ได้เขียนมาโดยคนมีเล่าคนเล่ามานะครับได้ยินข่าวคนเล่ามาอะไรบ้างนี่เรียกว่า หลักฐานชั้นรองนะครับ นักเรียนครับ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วมาทำแบบทดสอบกันนะครับ ซ้ายมือเรียนจะเห็นไหมครับจะเห็นไหมครับมีภาพอย่างเช่นศิลาจารึก ครับ เครื่องสังคโลกนะครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับพวกนี้แหละนักเรียนมาดูทีนี้มาดูหัวข้อทั้งหมดมีอยู่10หัวข้อ และทางขวามือนักเรียนจะมีอยู่2ช่องใช่ไหมครับ อย่างเช่นช่องที่1เขียนว่าเป็นลายลักษณ์อักษร อีกช่องที่1บอกว่าไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนักเรียนครับไม่ยาก นักเรียนอ่านดูว่าข้อ1เครื่องสังคโลกนี่เครื่องสังคโลกนี่ เป็นลายลักษณ์อักษรหรือเปล่าถ้าเป็นก็ขีดเครื่องหมายลงที่ช่องเป็นลายลักษณ์อักษรถ้าไม่เป็นก็ขีดลงที่ช่องไม่เป็นลายลักษณ์อักษร10ข้อแค่นั้นนะครับนักเรียนง่ายๆนะครับโอเคครับ ผ่านไปแล้วนะครับกิจกรรมที่1มาดูกิจกรรมที่2นักเรียนครับ ไม่ยากเลยนะครับให้นักเรียนหา ภาพนะครับภาพทางประวัติศาสตร์นะครับมาลง แล้วให้นักเรียนมาบอกว่าหลักฐานชิ้นนี้คือชื่ออะไรครับแล้วก็มาถามว่าข้อ2ถามว่าจัดเป็น อะไรครับเป็นหลักฐานชั้นต้น หรือชั้นรองขีดลงไปครับ ถ้าเป็นชั้นต้นก็เขียนชั้นต้นชั้นรองก็ชั้นรองนะครับ แล้วก็มาดูข้อ3หลักฐานชิ้นนี้ได้ บอกอะไรบ้าง ได้บอกอะไรครับ อย่างเช่นนี่ข้างหน้าที่ครูเห็นนี่ ไหลายบ้านเชียงเรานี่นะครับบอกอะไรครับ บอกความสามารถของมนุษย์ในยุคอดีตนะครับ ใช่ไหมครับความสามารถของมนุษย์ในยุคสมัยโบราณเรานะครับอ่ะทำได้ไหมเอ่ยทำได้นะลูกนะเอาสู้ๆครับ นักเรียนครับมาถึงในช่วงท้ายนี้นะครับด้วยความห่วงใยจากใจคุณครูประพจน์ครับ ฝากนักเรียนพวกเราทุกคนนะครับ ช่วงนี้อย่าลืมไปไหนมาไหน ให้ห่วงสุขภาพตัวเองมากๆอย่าลืมนะครับใส่หน้ากากอนามัย ปลอดภัยจากโรคร้ายโดยเฉพาะโรคโควิด -19 ยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ใกล้ตัวเราอยู่ นะครับ ให้ดูแลตัวเองนะครับอย่าออกจากบ้านไม่จำเป็น นะครับสู้ๆนะครับเรียน ด้วยความห่วงใยจากใจครูครับ